สวัสดีครับ เรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลัง ความกลัว แล้วก็การเปลี่ยนมุมมองแค่นิดเดียว ที่สามารถเปลี่ยนทุกอย่างไปได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ เริ่มเปิดมาด้วยคำพูดนี้เลยครับ ท่านพ่อข้าขอโทษข้าทำได้มาอีกแล้ว เป็นคำพูดของเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่าอีเฟ ซึ่งมันสะท้อนความสิ้นหวังและความพ่ายแพ้ที่เธอต้องเจอซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากพลังของตัวเธอเองนี่แหละครับ เอาล่ะ เรามาลงลึกถึงต้นตอของปัญหากันเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือพลังของอี้เฟย ที่มันควรจะเป็นพรสวรรค์ใช่ไหมครับ แต่สำหรับเธอแล้วมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นคำสาปซะมากกว่า นี่แหละครับคือปมหลักเลย พลังไฟของเธอเนี่ยมันรุนแรงมาก ก้าวหน้าไปไกลเกินกว่าที่ตัวเธอจะคุมมันอยู่ ความไม่สมดุลตรงนี้เองครับที่เป็นต้นเหตุของความกลัวทั้งหมดในใจเธอ แล้วก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พ่อของเธอ ต้องเดือดร้อนใจหาทางช่วยอย่างหนักเลย และปัญหานี้มันไม่ได้จบแค่ตอนฝึกวิชานะครับ แต่มันแบบลามไปทั้งชีวิตของเธอเลยทำให้อี้เฟยต้องปลีกตัวออกห่างจากคนอื่น ก็เพราะว่ากลัว กลัวว่าจะเผลอไปทำร้ายใครเขาอีกนะสิครับ พ่อของเธอซึ่งเป็นถึงเจ้าสำนักหยางเยี่ยนเหวยผู้เยี่ยนใหญ่ ก็รู้ดีครับว่าปัญหานี้มันเกินกำลังของเขาไปแล้ว เมื่อพลังมันไม่ใช่คำตอบ เขาเลยต้องหันไปพึ่งพาคนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนที่ไม่มีใครคาดคิดเลยครับ เขาไปขอร้องให้หนิงหลง ซึ่งเป็นผู้ฝึกยุทธหนุ่มมาช่วยชี้แนะลูกสาวของเขาครับ เพราะเขามองเห็นว่าหนิงหลงมีทักษะบางอย่างที่หายากมาก ซึ่งมันไม่ใช่พลังทำลายล้างนะ แต่เป็นศิลปะการควบคุมที่ละเอียดอ่อนต่างหาก ลองดูตารางเปรียบเทียบนี้สิครับ จะเห็นภาพชัดเลย คือมันน่าสนใจมากนะ สิ่งที่หนิงหลงเก่งที่สุด นั่นก็คือความแม่นยำ การควบคุมที่ละเอียดอ่อนเนี่ย ดันเป็นสิ่งที่อี้เฟยขาดและต้องการมากที่สุดพอดีเป๊ะเลย เหมือนจิ๊กซอว์ส่วนที่หายไปเลยครับ เอาละครับ เพื่อที่จะหาทางแก้ปัญหาเนี่ยหนิงหลงก็ต้องเห็นภาพรวมของปัญหาก่อนใช่ไหมครับ เขาเลยต้องทำสิ่งที่ค่อนข้างจะเสี่ยงมากๆ นั่นก็คือให้อี้เฟยโชว์พลังที่แท้จริงทั้งหมดออกมา เขาขอให้เธอปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาเลยครับ ซึ่งแน่นอนว่าอีเฟยก็ลังเล ส่วนพ่อของเธอนี่ โอ้โห สีหน้าแสดงความกังวลออกมาแบบชัดเจนสุด แล้วแค่คำพูดคำนั้นแหละครับ ตายซะ อีเฟยก็ปล่อยพลังไฟออกมาแบบ โอ้โห มหาศาลมากครับ มันเป็นเปลวเพลิงที่ใหญ่ซะจนรู้สึกว่าเผาได้ทั้งเมืองเลยทีเดียว แต่ท่ามกลางความตกตะลึงนั้น หนิงหลงกลับสังเกตเห็นอะไรแปลกๆ ก็คือคำพูดติดปากของเธอนั่นแหละครับ เขาเลยถามไปตรงๆเลยว่าทำไมถึงพูดคำนั้นออกมา อีเฟยก็ตอบมาซื่อๆเลยครับว่า ก็แค่จำมาจากแม่ของเธอ ซึ่งดูเหมือนว่าคุณแม่นี่จะมีคลังคำศัพท์ตอนต่อสู้ที่ดุเดือดน่าดูเลยนะครับเนี่ย และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดของเรื่องเลย แทนที่จะไปพยายามกดพลังไฟที่น่ากลัวนั้นไว้ หนิงหลงกลับเลือกที่จะมองมันในมุมใหม่ พลิกมุมมองไปเลย เห็นไหมครับว่าประเด็นสำคัญมันคือการเปลี่ยนกรอบความคิดเลย จากเดิมที่พยายามจะควบคุม กดข่มพลังที่น่ากลัว กลายมาเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ จากพลังนั้นแทน พูดง่ายๆก็คือ เปลี่ยนจากการต่อสู้ มาการเต้นรำไปกับพลังของตัวเอง หนิงหลงไม่ได้ดับไฟนะครับ เขาแค่ค่อยๆ รวบรวมมัน ปั้นมัน แล้วก็มอบชีวิตให้มันจนเปลวเพลิงที่เคยน่ากลัว กลายเป็นเสือเพลิงที่สวยงาม แล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาได้ นี่แหละครับคือการเปลี่ยนรูปพลัง ไม่ใช่การทำลาย แล้ววินาทีนั้นเองครับ ความกลัวของอีเฟก็หายวับไปกับตาเลย ถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้น ความทึ่งกับสิ่งที่เธอเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต มาดูกันต่อครับว่าการกระทำแค่ครั้งเดียวของหนิงหลงเนี่ย มันเปลี่ยนทุกอย่างไปได้ยังไงบ้าง ไฟที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ความน่ากลัว ตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนผืนผ้าใบให้จินตนาการเลยครับ เป็นครั้งแรกเลยที่อีเฟเห็นว่าพลังของเธอไม่ใช่สิ่งที่ต้องกลัว แต่เป็นสิ่งที่เธอใช้สร้างสรรค์สิ่งสวยงามได้ ดูจากแผนภูมินี่สิครับ จะเห็นเลยว่าอารมณ์ของเธอเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย คือแน่นอนว่าตัวเลขพวกนี้อาจจะเป็นแค่การเปรียบเทียบให้เห็นภาพเฉยๆนะครับ แต่มันชัดมากว่าความกลัวเนี่ยมันลดลงไปเยอะมาก แล้วถูกแทนที่ด้วยความอยากรู้ และความตื่นเต้นที่ได้ลองวิธีใหม่ๆ ที่มันทั้งสนุกแล้วก็สร้างสรรค์แบบนี้ สำหรับคนเป็นพ่อที่แอบมองอยู่ สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่แค่เสือไฟนะครับ แต่มันคือรอยยิ้มของลูกสาวที่เขาไม่ได้เห็นมานานมากแล้ว สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับเขาในตอนนี้ก็คือความโล่งใจ แล้วก็ความหวังที่ได้เห็นลูกสาวกลับมามีความสุขได้อีกครั้ง เรื่องนี้ก็ทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับว่า หรือบางทีการควบคุมที่แท้จริง อาจจะไม่ใช่การไปกดข่มพลังที่เรามีอยู่ แต่การทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์สิ่งสวยงามจากมัน บางทีทางออกของปัญหาที่ดูน่ากลัวที่สุด อาจจะซ่อนอยู่ในการเปลี่ยนมุมมองของเราแค่นิดเดียวเท่านั้นเอง